สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ้าว วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
มาเล่น Minecraft กันนะครับ วันนี้หลานสอนลุงเล่น Minecraft อี พี หนึ่ง ห้าสิบวัน
โอเค
มี ห้าสิบ อี พี นะครับ
อืม เรามาเริ่มกันเลยใช่ไหม
รอดูได้เลย
โอเค
โอ้โห
ตอนนี้เราก็มายืนอยู่ที่ อ้าว ยืนอยู่บนต้นไม้ อ้อ เดี๋ยวก่อนนะ ขอลุงลงจากต้นไม้ก่อนนะ
ตรงนั้นมันเจ็บนะ
อืม เหรอมันต้องลงยังไง
ตรงนั้น ลงตรงนี้เลย
เจ็บแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
เจ็บแล้วก็หัวใจจะลดไง
อ๋อ โอเค แล้วต้อง
เนี่ย
โอเค ต้องค่อยๆลงอย่างงี้ใช่ไหม
ลงตรงเนี้ยได้เลย
โอเครอดแล้ว อ่ะ
เห็นต้นไม้ต้นนั้นไหม
โอเค
เลย
โอเค อันนี้เราจะทำอะไรเนี่ย
ตัดไม้และเดี๋ยวอย่าเพิ่งตัด กดไปช่องเก็บของ
นี่เหรอ
กดไปช่องเก็บของอ่ะ
อ๋อ นี่เหรอ
เอาไม้บล็อกนี้
ครับ
ใส่ตรงนี้
อ่า เราจะได้อันนี้
ใช่
อ๋อ
เอาไม้ทั้งสี่บล็อกนี้
อ่าฮะ
มารวมกันตรงนี้
อ๋อ โอเค ได้ อ๋อเราก็ได้โต๊ะคราฟอ๋อ
ได้โต๊ะครับมาแล้ว
เราได้โต๊ะคราฟมาแล้ว อ๋อ นี่คือโต๊ะคราฟใช่ไหม
ที่เหลือเราก็ต้องตัดไม้
โอเคโต๊ะคราฟที่ว่าเราสามารถสร้างอะไรก็ได้อย่างงี้เหรอ
ใช่
โอ้ยมีผึ้งด้วยต้องระวัง อ่า ตัดต่อได้เลยใช่ไหม
ใช่
โอเค เจ็บมือนะเนี่ย โอ้ย ตัดไปเรื่อยๆ ไม้อย่างเดียวเลยใช่ไหม
ใช่
โอเค
อ่ะ พอก่อน
โอเคครับ
กดไปช่องเก็บของ
ช่องเก็บของ โอเค นี่ไปช่องเก็บของใช่ไหม
หยิบ โต๊ะครับออกมา
หยิบโต๊ะคราฟออกมา โอเค แล้ว
แล้วก็กดออก
วางเลยใช่ไหมโอเค
วางโต๊ะครับ แล้วก็กดไปโต๊ะครับ
ครับ
เอานี้ไม้ไปแปรรูปเลย
ไม้ไปแปรรูปเลย แปรรูปเป็นอะไรอ่ะ
แปลเป็น แปรก็เป็นไม้ ไม้ ไม้แปรรูปไง ไม่ใช่ เอาไม้ทั้งสี่บล็อกเนี่ย รวมกันเลย
เนี่ยเหรอ
เอาทั้งสี่บล็อกเนี่ยมาใส่ตรงนี้
อ่า ใส่นี้ ปึ๊บ
แล้วก็จะได้บล็อกไม้
อ๋อ แล้ว
เอาบล็อกไม้เนี่ยมาใส่
ใส่ได้แล้ว เรียบ อ๋อ มาเรื่อยๆเลยใช่ไหม
ได้
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง อ่ะ
จากนั้นเราครับอุปกรณ์เลย
ครับอุปกรณ์อะไร อ่ะ ปึ๊บ อย่างนี้เหรอ
ไม้สติ๊กกิ่งไม้
ตึ๊ก
ครับสองอันแบบนี้
อย่างนี้เหรอ
ใช่
โอเค ได้กี่อัน ได้หลายอันเลยใช่ไหม
อย่าอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอาเหรอ
เอาออกมาให้เหลืออันเดียว เหลือไม้สติ๊กอันเดียวนะ
เอา อ่ะ โอเค ได้สี่อัน
เอา เอาไม้สติ๊กนี่มา
อ่า
วางไม้สติ๊กไป ไปหนึ่งอัน
อ่า อ่า อย่างนี้เหรอ
เอาวางหนึ่งอัน
หนึ่งอันพอใช่ไหม
เอานี่ออก เอานี่ออก
อันนี้ออก อันนี้ อ่า โอเค อันนี้ออก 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 โอเค อ่ะอย่างนี้ใช่ไหม
เอาอันที่อยู่ข้างบนตรงกลางออก
ไหนนี่เหรอ
ใช่
เอาออกเลยเหรอ
วางไม้ ไม้ที่แปรรูปแล้วอันเนี้ย
อ๋อ
สองอัน
โอเค อ๋อ
จะได้ดาบไม้
อ๋อเราจะได้ดาบไม้
ใช่
โอเคโอ้ยงงไปหมดตรงนี้โอเคอ่ะเราได้ดาบไม้แล้ว
เอาดาบไม้ออกหมดเลย
อ่าโอเคอ่ะได้ดาบไม้แล้วยังไงต่อ
ครับ พีเอ็กไม้
อ่าทำไงครับ
เอาไม้สติ๊ก
ไว้ตรงไหน
ใส่ไปสองอัน ตรงกลางกับตรงนี้
อ่าโอเค
เอาไม้นี้ สามช่อง
สามช่องโอเคตึ๊กตึ๊กตึ๊กสามช่องโอเค
จะได้เลย
อ๋อสามช่องนี่ก็จะได้ตัวนี้เลยอันนี้เขาเรียกอะไรนะ
พีเอ็กไม้
อ๋อ
หรือว่าอีเออร์ก็ได้
อ๋อโอเคโอเคอีเทอร์อีเทอร์อ่ะโอเคเสร็จแล้ว
เอา เอาไม้แบบเนี้ย
ครับ
เอามาวางตรงนี้สองบล็อก
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะเราต้องสร้างสร้างเพิ่มมั้งไอ้แท่ง stick นี่ใช่ไหม
สร้าง สร้าง สร้างกิ่งไม้เพิ่ม
โอเค
หยิบมา
อ่ะแล้วเราต้องเอาอะไรนะ
เอาไม้สติ๊กเนี้ยวางไปสองอัน
อืม อืมโอเค
เอาไม้นี้
อืม
ตรงนี้
อืม
หนึ่ง ตรงนี้
อืม
นี้
อืมโอ้
ได้เป็นขวานเลย
ได้ขวานไม้แล้วอย่างนี้ก็ตัดต้นไม้สบายแล้วทีนี้เออง่ายนะ
โอเค
อ่าโอเคเรียบร้อย
แล้วก็ เรียบร้อย
ทีนี้ลุงเอกก็จะเอาไอ้ขวานเนี่ยตัดไม้อะไรอย่างนี้ได้เลยใช่ไหม
ออกเลย ใช่
แล้วอันนี้ลุงเอกเก็บเลยใช่ไหม
ขุดโต๊ะครับก่อน
อ๋อขุดโต๊ะคราฟก่อนเพื่อเก็บมันใช่ไหม
ใช่
โอเคอ่ะทีนี้เราก็ไปเอาขวานเลื่อนไปเอาขวานอ่ะมาแล้วเนี่ยทีนี้ได้ขวานตัดไม้จะเร็วขึ้น
ไม้ ใช่
อืมเออเร็วขึ้นจริงๆด้วยแฮะเออมันเป็นอ๋อตอนนี้เราต้องตัดไม้อย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ กิ่งไม้ฟรี มีกิ่งไม้ฟรีอยู่นะ
เหรอที่ไหน
ลองหันไปด้าน
นี่อ่ะ
เนี่ย เห็นกิ่งไม้ฟรีอยู่นะ
อืมเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะลุงเอกไม่เห็นมีกิ่งอ๋อโอเค
นั่นไง กิ่งไม้ฟรี
อ้าวทำไมมันมีอ่ะ
ก็ใบไม้มันร่วง แล้วก็กลายเป็นกิ่งไม้
อ๋อไม้ร่วงกลายเป็นกิ่งไม้เออ
ขยับ
ไอ้ผึ้งนี่ทำอะไรเราได้ไหมเนี่ยไม่ได้ใช่ไหม
เดินเดินมาทางนี้ เดินมาทางนี้
อ๋อโอเคเขาจะต่อยเราไหม
ทางนี้ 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 ทางนี้
ทางนี้ทางนี้
เจนบล็อกไม้อยู่ตรงนี้นะ
อ่า
ไม่ใช่ รังผึ้งนี่หว่า
โอ้อย่าไปยุ่งกับเขาเขาจะต่อยเราใช่ไหม
นี่ถ้าเราไปขุดรังผึ้งอะนะ
เออแล้วรังผึ้งเราจะได้น้ำผึ้งไหมลองดูไหมอาไม่ไม่ไม่ดีกว่าไม่ดีกว่าเราว่าไม่ดีกว่า
อืมอย่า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  ถ้า ถ้าเราเอาแคมป์ไฟอะไปก่อไอไปใส่ข้างล่าง
อ๋อ
ผึ้งมันจะไม่ต่อยนะ
อ๋อโอเคแล้วเราต้องมีแคมป์ไฟเอาไว้ก่อนวันนี้ลุงเอกต้องทำอะไรต่อ
ลุงเอกอะต้องตัดไม้อย่างเดียวเลย
ตัดไม้อย่างเดียวเลยใช่ไหม
พอตัด พอบอกให้หยุดก็หยุดแล้วก็
โอเค
แล้วก็ต้องไปไบโอมใหม่ ถ้าบอกว่าหยุด
เราตัดไม้ไปเพื่ออะไรกัน
มาสร้างอาวุธไง
อ๋อ จะไปสู้กับใครเขา
มาเรื่อยๆ โอเค แล้วก็ถ้าตัดตรงนี้เสร็จหยุดนะ
อือฮึ ได้
หยุดเสร็จก็ต้องออกจากป่านี้ แล้วก็ไป ไปที่ไบโอม
จะออกยังไง
ไบโอมอะไร
เดินไปเรื่อย ๆ อย่างงี้เหรอ?
ใช่ ก็
ไม่มี Teleport อะไรอย่างงี้เหรอ?
ก็ปีนขึ้นไปบนต้นไม้ แล้วก็ แล้วก็มองที่สูงๆ ถ้าเห็นทางแล้วก็
โอเค
เดินไปเลย
อ๋อ โอเค เราต้องปีนขึ้นไปบนต้นไม้ก่อนใช่ไหม?
แต่ป่าตรงเนี้ยน่ะ อย่าเดินไปนะ
ทำไมล่ะ?
เดินได้หลงเลยแหละ
อ๋อ เหรอ โอเค แล้วเราต้องไป
บนต้นไม้อ่ะ
บนต้นไม้
ไปแล้วตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้
อ๋อ
ขุด ตรงนี้ออก
เดินขึ้นบนใบไม้ อย่างงี้ใช่ไหม
ใช่
บนกิ่งไม้นี่ใช่ไหม?อ๋อ
ขึ้น ขุด
ตึ๊บ
ขึ้นไป
แล้วก็ไปไหนต่อ ขึ้นไปเรื่อย
ลองหันตรงนี้ดู ตรงนี้
ๆ ขึ้นไปถึงยอด อา แล้วหันไปทางไหน นี่เหรอ?
หันเรื่อย โอเค ไปตรงภูเขานั้น
อ๋อ ภูเขานี้ใช่ไหม โอเค เราต้องไปภูเขา
ใช่ ใช่
งั้นแล้วจัดการเลย อ้าว แล้วโดดลงไปตรงนี้ไม่น่าจะรอด เอาใหม่นะ
ลองตรงนี้ดู
เออ
หรือจะขุดใบไม้ลงเลยก็ได้นะ
เออ
แต่มันจะเจ็บนิดนึงนะ หรือว่าไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บเลย โอเค อะ วิ่งไปแล้ว เราต้องไปภูเขานะ
ใช่
โอเค
โอ้ เจอหมูระหว่างทาง
เก็บไหม
ฆ่าหมูเก็บเลย
ฆ่าหมูเก็บหมูไว้กินใช่ไหม?
ใช่ ใช้ดาบสิ
เออ โอ้ ทีเดียวเลย
ใช่ หมูไปย่างกับแคมป์ไฟได้นะ
อะฮะ
หรือว่าเตาเผา
อ๋อ มี เราต้องตั้งเตาเผาใช่ไหม
สร้าง
เราคงไม่กินเนื้อหมูดิบกันนะ ชีวิตจริงเราก็ไม่กินนะ
อืม
อา
เก็บ ก็ว่ายน้ำไปเลย
โอเค
อย่า ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้
อ๋อ นี่เหรอ
ตรงตรงนี้ ตรง
โอเค
ที่ก่อนตรงนี้ เอา
โอเค ต้องเอาก่อน
หาเมล็ด
เอาเมล็ดก่อน
พอแล้ว พอแล้ว เอา เอาแค่สองอันก็พอแล้ว
อา โอเคแล้ว
จากนั้นก็ เดี๋ยว เดี๋ยว หยุด หยุด หยุด
ครับ
เดินไปทางนั้น
โอ้ มีหมอก มีสวยเชียว
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ทางไหน
ทางนี้
นี่เหรอ?
ทางนี้ ว่ายน้ำ ไม่เดี๋ยว ระวังทางเก็บอันนี้ไปด้วย อันนี้ใช้ประโยชน์ได้
มันคืออะไรอะ
ใช่ มันคืออ้อย ชูการ์เคน
อือฮึ
ในน้ำมีอีกนะ
โอเค อืม ลงไปเปียกอีกนะ
ระวัง ระวังในน้ำนะ ในน้ำพวกเนี้ยมันจะมี
อ้าว
มันจะมีปีศาจอยู่
มีอะไร อืม
หรือเขาเรียกกันคือ
นี่น้องกดต้องอย่างงี้เอ๊ยนั่นมันมีดอกไม้เยอะแยะไปหมด
ซอมบี้ใต้น้ำ
มันทำอะไรได้บ้าง?
แกะแกะฆ่าแกะ ฆ่าแกะก่อน
ฆ่าแกะนะครับ โอเค ดูโหดร้ายจัง
ไม่โหดร้ายหรอก ฆ่าเลย ฆ่าเลย
อา
เดี๋ยวจะเอามาทำไอ้เตียง
อ๋อ อ๋อ ต้องใช้ ต้องใช้แกะเหรอทำเตียง
ใช่ ขนแกะ ตรงนั้น ตรงนั้น แกะนั้น แกะนั้น แกะครบสามอัน
มันหลับอยู่ อ๋อ ไม่ใช่
ไม่หลับหรอก
อ๋อ
มันก็แค่เดินแล้วก็ แล้วก็เดินซื่อซื่อนั่นแหละ ไม้
อืม แล้วดอกไม้ทำอะไรได้ครับ?
ก็เอาไปคราฟเป็นสีได้นะเอาไปย้อมสีเตียงได้
อืม เออ เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ
จะเอาสีอะไรเลือกเลย
ไว้เยอะ ๆ ก่อน เราไม่รู้ว่าจะต้องใช้สีอะไร เอาไว้เยอะ ๆ ก่อน อา โอเค ทีนี้ยังไงต่อครับ ไปไหนต่อ?
ขุดหินเลยเดี๋ยวนะ
นั่นนั่นใช่ไหมหิน
มีถ่านอยู่ถ่าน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 
อ๋อถ่าน นั่นใช่ไหมถ่านอ๋อโอเค
ถ่านนั่นถ่าน
เราต้องขึ้นไปขุดข้างบนใช่ไหมแล้วเราต้องใช้อันนี้ใช่ไหม?
ใช่ ใช่ เดี๋ยวได้อย่าเพิ่ง
อืม
หยุดก่อน
ครับ
โต๊ะครับ
อา โต๊ะคราฟมาก่อนครับ
วางโต๊ะครับก่อน กดวิโต๊ะครับ
ครับ
เอาไม้เนี้ย วางตรงนี้หนึ่งบล็อก
นี่เหรอ
ใช่
โอเค
หนึ่งบล็อก
อา
เอาสติ๊กมาวางนี่สองอัน
โอเค อ๋อ
ได้เป็นฟลัวเลย
ได้เป็นพลั่ว โอเค
มาขุดดินได้นะ
โอเค
ขุดเร็วมากเลยแหละ
เหรอ พลั่วนี่ขุดเร็วมากเลยนะ
ขุดเร็วนะฟลัวขุดดินอ่ะ
โอเค
จะมืดแล้วเนี่ย
อ้าว แล้วเราต้องรีบแล้วใช่ไหม?
จะมืด รีบเลยรีบเลย
รีบเลย โอเค
จะมืดแล้ว หรือว่าจะสร้างไอ้เดี๋ยวหยุดหยุดหยุด
ครับ
ขุดดิน ขุดดินไอ้ขุดดินลงไป ลงไป
อืม ขุดดินลงไปใช่ไหมขุดลงไปเลยแบบเป็นหลุม
ใช่
อย่างเงี้ยเหรอ?
ใช่ใช่แล้วก็เก็บดินมา
อ๋อ
ลงไปเลย
แล้วลงไปอย่างงี้เหรอ เรื่อย ๆ อย่างงี้เหรอ?
หรือว่าจะต่อสูงก็ได้ ขุดดินเอามาต่อสูงๆเลย เพราะว่ามันจะมืดแล้ว เพราะไอ้มอน
อา
monster มันน่ากลัวมาก
อ๋อ อ้าว แล้วยังไงต่อเนี่ย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อา ทีนี้
ต่อขึ้นมาสูง
ต่อขึ้นมาสูง ๆ เอาไอ้ดินเมื่อกี้ที่เราขุดเนี่ยนะ
ๆใช่ เอาต่อขึ้นมาสูงๆเลย
แล้วมันอยู่ไหนล่ะดิน
นี่ไงสิบหกบล็อกเนี่ย
อ๋อ โอเค
มอนมันน่ากลัวนะ
นี่
มันจะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งขุดก่อนขุดก่อน
อืม
นี้ด้วย แล้วก็
ครับ
กระโดดต่อกระโดดต่อข้างล่างเราอะข้างล่างเรากระโดดต่อกระโดดแล้วก็ต่อเลย
นี่เหรอ? อ๋อ เดี๋ยว ๆ ๆ วางไม่ได้ อ๋อ โอเค ได้แล้ว
แล้วขึ้นไปขึ้นไป
อา
แล้วก็กระโดด แล้วก็วางบล็อกให้ทันนะ
อ๋อ กระโดดแล้วก็กดวางบล็อกงี้เหรอ
ใช่
งี้กระโดดใช่ไหม
ใช่
แล้วก็วางบล็อก
วางบล็อกให้ทัน
อ๋อ
เนี่ย
อ๋อ อย่างงี้เหรอ?
แล้วก็พอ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 
โอเค
เอาดินเนี่ยวางรอบ
ครับ วางรอบ ๆ ที่เรายืนอยู่เนี่ยนะ
ๆใช่ใช่
ควรจะวางยังไง
ซอมบี้มาแล้วนั่นน่ะ
แป๊บหนึ่ง หาที่วางบล็อกไม่เจอ
หรือว่าจะวางไปตรงนั้นให้ขึ้นเขาก็ได้นะ
อ๋อ วางนี้ก็ได้
วางให้ขึ้นเขา
โอเค อย่างงี้ได้ใช่ไหม?
แล้วก็ แล้วก็ทีนี้เราก็ วาง วาง วางเตียงตรงนี้ตรงนี้ วางเตียงตรงนี้
วางเตียงตรงนี้ แล้วเราไม่มีเตียงอะสิ
ก็เตียงที่อยู่นั้นเนี่ย
เตียงที่อยู่ตรงนั้น
เอามาคราฟก่อนสิ
ครับก่อนสิ อ๋อ โอเค ๆ ๆ อันนี้ใช่ไหม?
ใช่ตัวครับ
อา เอาอะไรต่อ เอาอะไรมาคราฟอะไรครับ เร็ว ๆ เร็ว ซอมบี้มันจะมาได้ยินเสียง
นี่เด้อ สองบล็อกเหรอ
เออ นี่เหรอ White Wool เนี่ยนะ
อือหือไม่ได้แล้ว
ไม่ได้นะ ก็ไม่ทิ้งใช่ไหม
ได้การแล้ว
ไม่ได้การแล้วทีนี้ แล้วเราต้องทำยังไงอะตอนเนี้ย มันคงไม่มาแล้วมั้ง
สู้
อ้อ มันมีธนูด้วยสิใช่ไหม ไอ้ตัวเนี้ยมันได้ข่าวว่ามันยิงธนูได้
ไปเลย
อืม
หันไปทางนี้ก่อนทางนี้
โอเคครับ
เห็นตัวสีเขียวนี้ไหม
อ๋อ โอเค มันคืออะไรอะ
มันคือ creeper
อา มันทำอะไรได้
ระเบิดได้
อ้าว มันไม่ใช่ซอมบี้ธรรมดาใช่ไหมเนี่ย
มันไม่ใช่ซอมบี้หรอกแต่มันเป็น creeper ลอง
โอ้ย จะต้องทำยังไงตอนเนี้ย
ลงเลย
ต้องรอมันใช่ไหม รอกว่าจะเช้าเหรอ
ต้องรอจนกว่าเช้าเลย
โอ้ แล้วถ้ามีที่นอนล่ะ
ก็นอนไปเลยไง
แล้วเช้าเลยใช่ไหม
ใช่
มันจะเช้าทันทีเลยไหม หรือว่าต้องรอเหมือนกัน
ต้องรอนะ
เหรอ
หรือว่าเรา หรือว่าจะ
งั้นเราก็รอแบบนี้ไปก่อน
ลงไปเอาขนแกะ ไปตีแกะ
แกะอยู่ใกล้ๆซอมบี้ด้วยอย่าเลย
มีตัวหนึ่งแน่ๆตรงนั้นอ่ะ ตรงนั้นได้ไหม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปดูก่อนนะ
ตรงนั้นอ่ะ อาจจะได้นะขุดโต๊ะครับ แต่เดี๋ยวก็ขึ้นมาใหม่ ค่อยขึ้นมาใหม่ก็ได้นะ
เดี๋ยวเอาอะไรไปขุดไปฆ่าก่อน อันนี้ตัวนี้ โอเค
ดาบ ดาบ แกะฮะ
อ๋อ แกะใช่ไหม ไม่ใช่
ใช่แกะ ไม่ใช่หมู นั่นนะแกะแกะ
วิ่งก่อนเลย
วิ่งเลย วิ่งเลย เร็วเลย รีบรีบเลย แกะจะมาแล้วอีกแมงมุมตอนกลางคืนมันน่ากลัวนะ
อืม
ตอนเช้ามันไม่อยู่หรอก
โอเคโอเค
แต่ตอนเช้ามันไม่เป็นไรหรอก แต่ตอนกลางคืนเนี่ยมันทำร้ายเลย พอแล้ว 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 โอเค พอแล้ว พอแล้วไปเลย
โอเค
ขึ้นเลย ขึ้นที่กล่องเราเลย
ขึ้นอย่างไหน ๆ อยู่ตรงไหนแล้ว จำไม่ได้แล้วสิทีนี้
ตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นน่ะ
อ๋อ
ตรงนั้นนั่นน่ะ
อ๋อ โอเค ๆ เกือบจะจำไม่ได้ มันเหมือนกันหมดเลย
ใช่ ตอนกลางคืนมัน
อืม
มันน่ากลัวตรงนี้เนี่ยแหละ
อา โอเค อย่างงี้ช่วย
แมงมุมบินมาแล้ว แมงมุมมาแล้ว แมงมุมมาแล้ว
ทำไมอะ
รีบรีบฆ่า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 ตีมันตีมัน
มันใช่ไหม?
ใช่ตีมัน ตีจนกว่ามันจะตายอ่ะ
โอ้โฮ มันเห็นเราเหรอเมื่อกี้นี้
ใช่มันที่มันเห็นเรา
โอ๊ยซอมบี้มีธนูมาด้วย
เฮ้ย skeleton มาด้วย
ทำไงอะทีนี้
skeleton มาด้วย
พระเอกไม่รอดแน่นอน
อย่าให้มันยิงโดนนะ อุ้ย
มันโดนสิยิงโดนสิ
โดนแล้วโดนแล้ว
ไม่โดนได้ไง เราก็ต้องหวี หนีใช่ไหมเนี่ย
ใช่หนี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 เลย
อ๋อ ต้องใช้ skill หนีเสียแล้ว
skill จุกอะ
skill จุก คือ
ก็คือ
วิ่ง
หลบลูกธนูอ่ะ
คือวิ่งจู๊ด ๆ อย่างงี้เหรอ?
วิ่งเลย จุกเลย
โอ้โฮ แล้วไอ้ที่สร้างเมื่อกี้เพื่ออะไร ลุงเอก สร้าง สร้างเพื่ออะไรให้สูง ๆ ไม่ช่วยเลย เดี๋ยว
เอาอีเตอร์ไหม
เออ เอาทำอะไรครับ
หินตรงนี้เลย
เออ ไอ้ที่สร้าง
ไม่รู้เนี่ยว่า skeleton จะยิงถึงอ่ะ
<chuckles> เออ เออ อา โอเค ได้แล้ว ตรงนี้คงไม่มีอะไรมาทำอะไรเราแล้วนะ
วางโต๊ะ craft ก่อน
อ๋อ
ขุด
อ๋อ ในนี้มันเหมือนมี
ไปเลยเลยแล้วก็วางโต๊ะ craft
มองไม่เห็นอะมันมืด
วางโต๊ะ craft วางโต๊ะ craft โอ้ วางโต๊ะ craft
เดี๋ยว เดี๋ยววางไม่ได้ อะ
เอาขนแกะเนี่ยวางวางตรงนี้สามบล็อก
ครับ ตึ๊ก ๆ ๆ งี้เหรอ?
ใช่วางสามบล็อก
ตึ๊ก ตึ๊ก อา โอเค
อืมไม่ใช่เอานี้อ่ะ
อ๋อเนี่ย
ตรงนี้
อา โอเค
เอาไม้ตรงสามบล็อกเนี้ยวางข้างล่างเลย
ตึ๊ก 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 อา โอเคโอ้ได้เตียงแล้ว
จะได้เตียง
โอเค
เอาดอกไม้เนี่ยมาเป็นสีถ้าเกิดจะใส่สีนะ
เย้ ก็เอา เอา เอาเมื่อกี้เตียงวางนี้ใช่ไหม
ใช่
แล้ว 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 เอ่อ ต้องวางตรงไหนอะ ที่จะใส่สีมันอะ?
ลุงเอกก็เอาดอกไม้เนี่ยเป็นสี
เตียงสีสีฟ้าแล้วกันสีฟ้า
แล้วไอ้เจ้าสีอะไรอ่ะ สีฟ้าเหรอก็
ตรงนี้เหรอ?
เนี่ยได้สีแล้ว
อ๋อ แค่นี้
นั่นสีใช่
อะ แล้ว
แล้วก็เอาสีแล้วนี่เตียงเนี่ยเตียงเนี่ย
เออ
มามารวมกับสี
อ๋อ ปึ๊ก แล้วก็สีมารวม ปึ๊กได้เตียงสีฟ้า
ใช่
เออ เยี่ยมไปเลย เออ ง่ายดี โอเค เราได้เตียงสีฟ้าแล้ว
ขุด ขุดตัวคราฟออก
ขุดโต๊ะคราฟออก โอเค
ซอมบี้จะมาไหมเนี่ย
อืม เหมือนมันได้ เหมือนได้ยินเสียงว่ามัน แต่มันคงไม่มาหรอก ไม่เห็นหรอก
เอาดินเนี่ยมาปิดหน้าทางเข้าเลย
อ๋อ โอเค อุ๊ย
อย่า
เดี๋ยวมืด
อย่าปิดมาก
มืด เออ มองไม่เห็น
ปิดแค่ตรงนี้พอแล้วก็
เดี๋ยวต้องขุดก่อนไหมอะ
ขุด ปีกขุดปีก
เข้าไปเพื่อที่จะวางเตียงใช่ไหม?
ใช่ขุดปีกที่เพื่อที่จะวางเตียง
กว่าจะได้เตียงนอนพอดีเช้า
ใช่
นอนกันแล้ว
มันมืดอ่ะ
มีเตียงมันจะสว่างขึ้นเหรอ?
อืมมันไม่สว่างแต่เรานอนจะ
ต้องใช้ ต้องใช้ไฟ
นอนจะได้สว่าง
อ๋อ
วางเตียงเลย
วางไงอะ วางไม่ได้
วาง
ต้องขุดอีก
ถอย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 แบ้งหลัง
อ๋อ
แล้วก็วางเตียงนี้
โอเค
นอนเลย
แค่นี้
ใช่
แล้วเราจะเลาะ เอาเช้าเลยเหรอ?
เช้าแล้ว
โอ้ เช้า เช้า เช้าเร็วจัง มันเช้าเพราะว่า เช้าเร็วเพราะว่าเราวางเตียงเปล่า?
ไม่เพราะเรานอนไง
อ๋อ เพราะเรานอนเหรอ?
นอนเสร็จแล้ว monster ที่อยู่ตรงเนี้ยเฮ้ยดินเปลี่ยนสีแล้วเดี๋ยวลงมาเลย
โอ้โฮ ไม่เป็นไรตรงนี้ โอเค
ก็จบไปแล้วนะครับ Minecraft Survival หนึ่งวันมีห้าสิบ อี พี และจะอัดคลิปทุกๆวันจันทร์เอ้ยไม่ใช่วันอาทิตย์
ครับ อา
เท่านั้น
ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
มีห้าสิบ อี พี ห้าสิบวันรอด้วยละบายจบคลิปแล้วเลยโอเค